ก็สวัสดีครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ จะไปเล่นกับ หาหาทีมอื่นเล่นดีกว่านะครับ เอาทีมบ้านเราดีกว่าเนาะ นั่นไง มา โห สวัสดีนะครับ ลูกพี่กูนี่ กูนี่นะครับ หยาบนะครับ พี่คนนี้นะครับโห เปิดลีลาด้วย ขอชมก่อน โห ชนะมา ร้อยกว่าแล้วนี่ว่านะครับ ผม ตาผมนะครับ มา เล่นๆไปก่อนนะครับ ไม่ลงก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ เขาให้จ่อนะครับ จะหาว่าผม นู่นนี่นั่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกด กดไลค์กดแชร์ผมด้วยเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะ เจอ อี พี นี้นะครับ กำลังใจผมจะสู้พี่เขาได้หรือเปล่านะ โอ้โห นั่นแน่ วางยาตัวเองซะแล้วนะครับ เอาดีๆนะพี่ เอาดีๆนะครับพี่ ผมผมว่าผมกับพี่มาชิงถ้วยตาไก่กันดีกว่าไหม เฟรมนี้นะครับ มาครับ ขอคนไลค์นะครับ เพื่อที่ผมจะได้ถ้วยตาไก่หรือเปล่าอ๋อผมไม่ได้แน่ๆเลยนะครับ ขอคนละไลค์ก่อนนะครับ นั่นนั่นนั่นโอ้โห เจ้าเฮ็ดอย่างง่าย โอ้โห อ้าว ทำไมที่เขานะฮะ ลดมาให้ เพิ่มให้ผมแค่ห้าแต้มเอง ไม่มาใช่ไหม อ่าผมเฮ็ดอย่างผมเนี่ย ผมกะจะเล่นดำเนี่ย เดี๋ยวได้ไหมเนาะ ไม่ลองก็ไม่รู้เซไม่ลองก็ไม่รู้เซ นะครับ อ่าลูกกลางลองดู ลองดู ลองดูเอา ไปลงสองงั้นฟาวอะผมเนี่ย ผมไม่ฟาวครับผม ผมฟุกนะฮะ ไม่ฟาวแต่ฟุกนะครับนะ ได้แต้มเพิ่มด้วยนะครับ ผมจะทำไงน้อยตัวผมถึงจะอันนี้เนาะ อาจจะลองสัก สกรู สกรูฉีก โอ้ย ลูกง่ายๆนะครับ โหย โหดร้ายแท้ลูกเพ่ อ๋อ จะเล่นลูกนี้อ่ะ เล่นพี่แชมป์ไม่ได้เลย แรงนิดก็ไม่ได้เนาะ อะไรวะเนี่ย ไม่มีเหลี่ยมสู้เลย มีเหลี่ยมสู้เลยเว้ยไม่เป็นไรครับตาไม่ดีนะครับ คนละไลค์ก่อนนะครับคนละไลค์คนละแชร์ก่อนนะฮะ ผมนำไปแล้ว สามสิบสามแต้มแล้วนะครับ นาน โอ้ นั่นนั่นนั่น เกมยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพทหารของผมนะครับ โอ้พี่คนนี้แน่นอนว่า มือเบามากนะครับ อืม เตะออกไปเออโอ้ยเขียว เขียวชะอุ่มเอ้ยทำอะไรวะเนี่ย ลูกติดติดนะครับลูกติดอย่างกับพ่อลูกอ่อนเลย เอาตรงว่าเล่นยากมวก เออ ไม่ต้องเอาลงก็ได้มั้งเอาลงเฉยเลยพี่น้อง อ๋อลงก็มาบังอีกแล้ว เชี่ย อืม อืมอืม ลงก็บังใช่ไหม บังใช่ไหมเพ่ ถ้าผมเล่นน้ำเงินดูกลางนะลูกเนี้ย จะเตะ ได้ปะน้องลูกกลาง แต่ถ้าเล่นลูกไกล ลูกไกลนี่ไงลูกไกลก็ไม่แม่น นะครับ <coughs> เอาไม่เป็นไร <coughs> สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ย ตามไม่ทันผมเด้อ อ่ะ ตามไม่ทันผมเด้อพี่ หมดแล้ว นู่น ผมน่ะหมด ไม่ใช่พี่เขาหมด อืม ผมจะลองสกรูดูนะครับ อ๋อ ลูกนี้ไม่ต้องสกรูก็ได้มั้ง เนาะ เอาแค่ ลงก่อน เบาเบาเบา อืม ดึงที่เต็มที่ แรงไปเว้ย โอ้เล่นยากมวก อืม จบเลยเนี่ยจบเลย เอาแล้ววะน้ำเงินก็เข้ามาอยู่ดีอยู่ โดนเลย เสี่ยงทำไม ไม่กลัวผมเลยเหรอ เนี่ยเห็นไหม ตัวผมก็หมุนได้เห็นไหม ทำไมคุณกล้าเสี่ยงจังคุณ กูนี่ <coughs> เอาไหม ผมให้แก้มืออีกเฟรมหนึ่ง ก่อนอื่นผมขอคนไลค์คนแชร์นะครับ ชนะไปนะครับ ด้วยสกอร์หกสิบ พร้อมนะครับโอเคเจอกัน อี พี หน้านะครับ